ค่ะ สวัสดีค่ะ ในแลบนี้นะคะ เราจะมาเปลี่ยน ICON นะคะ แล้วก็การเปลี่ยนจากหน้าแรกนะคะ เข้าสู่หน้าล็อกอินค่ะ นะคะ โดยในขั้นแรกนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนจากหน้าแรกเข้าสู่หน้าล็อกอินก่อนนะคะ โดยเลือกที่ Red แล้วก็ Layout ค่ะ แล้วก็เลือกที่ตัวโลโก้นะคะ โดยในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นการดีไซน์หน้าแรกของเรานะคะ จากนั้นกดแท็กค่ะ เพื่อเข้าสู่หน้าล็อกอินตัวนี้นะคะ แล้วก็กดที่ไฟล์แท็กค่ะ เพื่อโค้ดโปรแกรมนะคะ ตัวนี้ลงไปนะคะ ก็คือการคลิกหนึ่งครั้งเพื่อเข้าสู่หน้าล็อกอินค่ะ มาดูที่ตัว Java นะคะ โดยเลือกที่ Logo Activity นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโค้ดโปรแกรมในการคำสั่งนะคะ เพื่อเข้าสู่หน้า Login Activity นะคะค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะมาเปลี่ยน ICON กันนะคะ โดยคลิกขวาที่ Red ค่ะ เลือก New นะคะ แล้วก็ ค่ะ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะคะ ก็คือ ICON นะคะที่เราได้ทำมาแล้วนะคะ โดยเซฟเป็นไฟล์ภาพ พี เอ็น จี นะคะ แล้วก็เก็บไว้ที่ไดรฟ์ D นะคะ เพื่อความสะดวกของเราค่ะ จากนั้นเลือก Red นะคะ New แล้วก็ Image ค่ะ โดยตัวตรงส่วนนี้นะคะ เราจะเลือก Image ค่ะ แล้วก็นำเข้าไฟล์นะคะ จากไดรฟ์ D ที่เราเซฟไว้นะคะ โดยเลือกมาหนึ่งรูปนะคะ เพื่อสร้างเป็น ICON สำหรับแอปของเราค่ะค่ะนะคะ แล้วก็มาข้างล่างนะคะ จะเป็นการปรับแต่งรูป ICON นะคะ จะเป็นการปรับแต่งตามรูปแบบที่เราต้องการค่ะ ตรงนี้จะเป็นการยืดขยาย ICON นะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนรูปทรงเลยแล้วแต่ความชอบนะคะ ส่วนบุคคล ปรับแต่งเป็นรูปแนวตั้งแนวนอนนะคะ แล้วก็เป็นรูปวงกลม ในส่วนนี้นะคะ เราทำ ICON มานะคะ เพื่อทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ หลังจากนั้นกด next นะคะ แล้วก็ finish จากนั้นนะคะ ก็กด run ตัวโปรแกรมนะคะ ในส่วนนี้นะคะ เราจะรันลงโทรศัพท์เลยก็ได้นะคะ แต่ส่วนนี้เราจะรันลงโปรแกรมจำลองของเราก่อนค่ะ จากนั้นก็รอรันสักครู่นะคะ ค่ะ เมื่อรันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในแอปของเรานะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือรันเรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องปิดหน้าแอปตัวนี้ของเราไปก่อน ค่ะ แล้วมาดูหน้าแอปนะคะ นี่ก็คือตัว ICON นะคะที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นการคลิกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อเข้าสู่หน้าล็อกอินของเรา แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นการเข้าสู่ฐานข้อมูลนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ